รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับ พบกันทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า วันนี้บังเอิญคุณวัชราติดธุระนะครับ แล้วก็ผมต้องขอ ดำเนินรายการแต่ คนเดียวไปก่อนนะครับ แต่ยังมีเรื่องราวหลายเรื่องนะครับ ที่จะเล่าให้ท่านฟังได้ฟังนะครับ เมื่อช่วงประมาณต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทาง Moody's Investor Service ซึ่งทราบกันดีนะครับว่าเป็นบริษัทจัดอันดับ เรตติ้งนะครับแห่งหนึ่ง ของโลกนะครับ บริษัทอื่นๆที่มีชื่อเสียงในระดับเดียวกันคือ Standard and Poor's และก็ Fitch Rating นะครับปรากฏว่า Moody's เนี่ยมีการลดอันดับ ความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้ของทางด้าน รัฐบาลจีนนะครับและก็สถาบันต่างๆทั้งหลายของจีนลงนะครับ ตัวพันธบัตรของรัฐบาลจีนเองถูกลดลงจากระดับ เอ เอ หนึ่ง นะครับ เหลือ แค่ เอ หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับระดับนี้เนี่ยทำให้ความน่าเชื่อถือของ ตราสารหนี้ของพันธบัตรรัฐบาลจีนเนี่ยเทียบเท่ากับ ประเทศเอสโตเนียนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศบอลติกนะครับแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ทาง Moody's เนี่ยให้เหตุผลนะครับ ว่า เหตุผลนะครับที่ ลด เรตติ้งความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้ของจีนเนี่ยครับซึ่งเป็นการลดความน่าเชื่อถือเนี่ยครั้งแรกในรอบสามสิบปีเลยทีเดียวนะครับเป็นเพราะว่าแนวโน้ม เศรษฐกิจของจีนหรือว่าฐานะการเงินของจีนเนี่ยไม่ดีนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยมี ภาระหนี้ที่สูงนะครับโดย หนี้ทั้งหมดนะครับทั้งภาครัฐ ทั้งภาคเอกชน ภาคต่างๆทั้งหลายภาคการเงินรวมกันเนี่ยเทียบเท่าประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เลยทีเดียว แต่ว่าหนี้ของภาครัฐเนี่ยยังคงอยู่ในระดับต่ำอยู่นะครับประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี ถือนะถือว่าฐานะการคลังของรัฐบาลเนี่ยเข้มแข็งมาก แต่ทาง Moody's คงมองว่า ภาษาอังกฤษหรือว่าแบงก์ของจีนเนี่ยที่มีหนี้เยอะ ความจริงแล้วเนี่ยรัฐบาลเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาเลย อาจจะเหมารวมเอานะครับแล้วก็ตัวเลขหนี้สูงนี้เนี่ยทำให้ทาง Moody's เนี่ยตัดสินใจนะครับที่จะ ลดอันดับความน่าเชื่อถือของเรตติ้งนะครับของ รัฐบาลจีนลงนะครับ หลังจากที่ลดเรตติ้งของ รัฐบาลจีนนะครับในวันอังคารปรากฏว่า วันพุธ ครับที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงการคลังเนี่ยออกมาตอบโต้เลยทีเดียวนะครับโดยบอกว่า ทาง Moody's เนี่ยอาจจะใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องนักครับในการที่จะประเมินความเสี่ยงนะครับหรือว่าโอกาสของการผิดนัดชำระหนี้ ของรัฐบาลจีนนะครับโดยไม่มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนี้ของรัฐบาลจีนเนี่ยยังคงอยู่ในระดับ ต่ำอยู่นะครับ ตัวพันธบัตร outstanding หรือว่าพันธบัตรทั้งหมดนะครับที่ทางรัฐบาลจีนเนี่ยออกมา เพื่อที่จะกู้ยืมเงินนะครับมีปริมาณประมาณสัก ยี่สิบหกล้านล้านกว่าหยวนนะครับถ้าคิดเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณสามล้านล้านกว่า ยู เอส ดอลลาร์นะครับซึ่งยังถือว่า อยู่ใน ระดับต่ำนะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับเทียบกับ จี ดี พี แล้วเนี่ยประมาณเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เท่านั้นเองนะครับทำให้ฐานะการคลังเนี่ยของทางด้าน รัฐบาลจีนเนี่ยเข้มแข็ง นอกจากนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังของจีนเองก็บอกว่า Moody's เนี่ย ไม่ได้มองนะครับว่าสถานการณ์หรือว่าสภาพการทางด้านเศรษฐกิจของจีนเนี่ยดีขึ้นตั้งแต่ต้นปีมาจนถึง ตอนนี้นะครับเพราะว่าตัวเลข จี ดี พี หรือว่าตัวเลขสำคัญสำคัญนะครับดัชนีสำคัญต่างๆทั้งหลายเนี่ย ของจีนเนี่ยดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถของจีนในการที่จะ ดำเนินการปฏิรูปนะครับผ่าน เรื่องทางด้านอุปทานนะครับ supply side reform นะครับ การปฏิรูปผ่าน supply supply side นะครับผ่าน ผ่านอุปทานหมายความว่ามีการ เปิดโอกาสนะครับให้มีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับพวก e-commerce นะครับพวก เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆทั้งหลายที่จะมาทดแทนนะครับธุรกิจ ขนาดใหญ่เช่นพวกรัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆทั้งหลายซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นพระเอกนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจีนแต่มาบัดนี้เนี่ยอุตสาหกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างอุตสาหกรรมหนักของจีนนะครับมีปัญหา over capacity ก็คือมีกำลังการผลิตเนี่ยส่วนเกินเนี่ยที่สูงเกิน ไปนะครับทำให้มีปัญหาและก็ปัญหานี้ก็ส่งผลกระทบต่อ งบดุลนะครับของสถาบันการเงินของจีนนะครับ ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าจีนก็มีปัญหาเศรษฐกิจหนักพอสมควรนะครับเพราะว่าคงจำกันได้นะครับว่า ตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันสิบห้า เนี่ยจีน เจอปัญหาฟองสบู่ทางด้านการเงินแตกนะครับตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ใน ภาวะผันผวนนะครับขาลงเนี่ยอย่างรุนแรงแล้วก็ส่งผลกระทบ นะครับต่อเงินทุนเคลื่อนย้ายเนี่ยไหลออกนะครับค่าเงินหยวนเนี่ย อ่อนลงมาอย่างวูบวาบเลยทีเดียวนะครับทางการจีนเนี่ยต้องค่อยๆเข้าไปประคองสถานการณ์นะครับด้วยการเข้าไปแทรกแซงนะครับแล้วก็ประคองให้ เงินหยวนเนี่ยอ่อนเกินไปนักนะครับ คงจำกันได้นะครับว่านักวิเคราะห์การเงินโลกตะวันตกรวมทั้งกลุ่ม hedge fund ต่างๆเนี่ย ในช่วง ปี สองพันสิบห้า นะครับ สองพันสิบหก ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าทางการจีนมีทาง ที่จะอุ้ม นะครับ ค่าเงินหยวนในรูปแบบที่ ให้เงินหยวนเนี่ย fix ค่านะครับคงที่กับเงินดอลลาร์นะครับเพราะว่าไม่น่าจะที่จะเอาอยู่นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าต้องออกมาปกป้องหมายความว่าจีนจะต้องขายดอลลาร์ซื้อหยวนนะครับเพื่อพยุงค่าเงินหยวนวิธีการทำเช่นนี้ก็จะทำให้ กระสุนของจีนหรือว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยจะ หายไปนะครับอย่างรวดเร็วเหมือนกับที่ประเทศไทยเนี่ยเคยประสบปัญหาในช่วงต้มยำกุ้งนะครับที่ช่วงก่อนหน้าที่เราจะมีการลดค่าเงินบาทเนี่ยปรากฏว่าค่าเงินบาทเนี่ยถูกโจมตีถูกพวก hedge fund โจมตี และก็ทาง กลุ่มธนาคารหรือว่านักธุรกิจเนี่ยมีการเอาเงินออกนะครับมีการแปลงเงินบาทเป็นดอลลาร์เพราะว่าไม่เชื่อมั่นในค่าเงินบาทนะครับ พอมีแรงกดดันมาก ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมาปกป้องนะครับด้วยการ ขายดอลลาร์ซื้อบาทเพื่อพยุงนะครับทำไปทำมาเนี่ยปรากฏว่าเงินทุนสำรองประเทศของธนาคารแห่งประเทศไทยนี่หมดไปนะครับทำให้ท้ายสุดเนี่ยต้องยอมแพ้นะครับต้องประกาศลอยตัวค่าเงินบาทไม่สามารถที่จะรักษาค่าเงินบาทในรูปแบบของระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่ได้นะครับที่ระดับยี่สิบห้าบาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับต้องปล่อยไปบาทเราตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ พูดง่ายว่าลอย อยู่ในสภาพที่ลอยค่า นะครับ แล้วก็เราเข้าสู่โปรแกรมของกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับตั้งแต่นั้นมาหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมาถึงนี้สองศูนย์ หนึ่งเจ็ดผ่านไปแล้วยี่สิบปีนะครับสถานการณ์ทางด้านการเงินบ้านเราดีขึ้นนะครับ ย้อนกลับมาดูของทางด้านจีนนะครับจริงอยู่นะครับว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของจีนก็ลดลงนะครับจากระดับ ประมาณสี่ล้านล้านกว่าเหรียญเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ระดับประมาณสามล้านล้านกว่าเหรียญนะครับ นักวิเคราะห์ทางด้านโลกตะวันตกมองว่าถ้าหากว่าต่ำไปนะครับระดับนี้ต่ำไปอยู่ที่แตะระดับ สองจุดเจ็ด หรือว่า สองจุดแปด ล้านล้านเหรียญเนี่ย อาจจะมีผลกระทบนะครับต่อความเชื่อมั่นของค่าเงินหยวนนะครับพวกนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่าค่าเงินหยวนอาจจะต้องทะลุนะครับต่ำกว่าเจ็ด หยวนต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับนี่คือตัวเส้น แบ่งที่สำคัญที่ทางการจีนพยายามประคองอยู่ไม่ให้หยวนอ่อนกว่าไประดับ เจ็ดหยวนนะครับต่อหนึ่งดอลลาร์อยู่นะครับตอนนี้อยู่ระดับประมาณ หกจุดแปด หกจุดเจ็ด หกจุดแปด หยวนต่อ ดอลลาร์อยู่นะครับ อันนั้นก็คือ มองในภาพของทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็การเงินล้วนๆนะครับแต่ว่า เราสามารถที่จะมองการลดเครดิตความน่าเชื่อถือ ของตราสารหนี้ของรัฐบาลจีนโดย Moody's ได้ในแง่ของการเมือง เพราะว่าอะไรเพราะว่า Moody's เนี่ยประกาศลดอันดับความน่าเชื่อถือของ ตราสารหนี้ของ รัฐบาลจีนเนี่ยในวันอังคารที่ผ่านมานะครับวันอังคารที่ผ่านมาก็คือวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมซึ่งเกิดขึ้นเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองหลังจากที่ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะครับจัดงานซัมมิตยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ งาน ซัมมิตนะครับที่เชิญเอาบรรดาผู้นำสามสิบประเทศทั่วโลกนะครับ และก็มีคณะผู้แทนต่างๆทั้งหลายของประเทศต่างๆทั้งหลายเนี่ยที่โครงการเส้นทางสายไหมเนี่ยผ่านนะครับประมาณห้าสิบกว่าประเทศนะครับมาร่วมประชุมที่กรุงปักกิ่งเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับหรือว่าฟังนโยบายของทางการจีนเกี่ยวกับโครงการเส้นทางสายไหม ซึ่งจีนเองเนี่ยออกมาแสดงให้โลกเห็นนะครับว่าจีนพร้อมนะครับที่จะเป็นผู้นำของการค้าโลกเสรี ใน ชั้นต่อไปนะครับหรือว่าในอันดับต่อไปเพราะว่า มองไปที่ยุโรปยุโรปก็มีปัญหาทางด้านการเมืองไม่มีเอกภาพนะครับโดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่อังกฤษเนี่ยโหวต Brexit ออกไปอังกฤษตอนนี้กำลังหาทางเจรจานะครับเพื่อให้ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดในการที่จะขอออกจาก การเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปนะครับมีการตั้งคำถามว่ายุโรปในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ได้หรือไม่นะครับหมายถึง อี ยู นะครับสหภาพยุโรปเพราะว่า Brexit เกิด Brexit ไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าการเลือกตั้งฝรั่งเศสที่ผ่านมาเนี่ยนายเอมานูเอลมาครอง ซึ่งเป็นนักการเมืองสายที่เอาสหภาพยุโรปนะครับ จะสามารถเอาชนะนะครับการเลือกตั้งประธานาธิบดีได้ทำให้สหภาพยุโรปเนี่ยรอดอย่างหวุดหวิดนะครับจากการที่อาจจะ พูดง่ายว่าสูญเสียความเชื่อมั่นนะครับในรูปแบบของการรวมตัวของสหภาพยุโรปในรูปแบบปัจจุบันนะครับส่วนสหรัฐอเมริกาก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการ หันหลังนะครับให้กับโลกาภิวัตน์มีการตั้งคำถามถึงการรวมตัวกัน ของกลุ่มประชาคมต่างๆทั้งหลายในรูปแบบของเศรษฐกิจทรัมป์มีการตั้งคำถาม ต้องการเจรจาใหม่ คือเขตการค้าเสรีอเมริกาเหนือและมีการที่สำคัญนะครับมีการยกเลิกข้อตกลงการค้า Trans-Pacific Partnership หรือว่า ที พี พี นะครับทำให้ทั้งโลกนี้ป่วนไปหมดเลยนะครับเพราะว่าข้อตกลง North American Free Trade Agreement หรือว่าข้อตกลงเขตการค้าเสรีอเมริกาเหนือเนี่ย ตกลงกันสมัยประธานาธิบดีบิลคลินตันนะครับและก็ทำอเมริกาเหนือเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทางด้านเศรษฐกิจนะครับโดยที่บริษัทอเมริกันมีการย้ายถิ่นฐานไปผลิตที่เม็กซิโกแล้วก็ส่งกลับเข้ามาขายในตลาดอเมริกันนะครับแคนาดาก็ได้ประโยชน์จาก อัตราภาษีเนี่ยที่ลงมาต่ำ มากๆเลยทีเดียวนะครับแทบจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ากลายเป็นตลาดร่วมอันเดียวกันนะครับแต่ว่าทรัมป์เนี่ยต้องการมาแก้ไขเรื่องนี้เพราะมองว่า ตัว NAFTA หรือว่า North American Free Trade Agreement เนี่ยทำให้อเมริกาเสียเปรียบทำให้แรงงานของอเมริกาเนี่ยถูก แย่งงานไปนะครับโดยเม็กซิโกหรือว่าโดยแคนาดานะครับส่วน ที พี พี เนี่ยในวันแรกคงจำได้นะครับที่ทรัมป์เนี่ยเข้ามาทำงานในทำเนียบขาวปรากฏว่าเขาเซ็น Executive Order เลยนะครับสั่งยกเลิก ข้อตกลง ที พี พี เลยนะครับซึ่งเป็นนโยบายการค้าหลักของประธานาธิบดีบารักโอบามา นะครับโอบามาเนี่ยเป็นคนคิดริเริ่มเรื่อง ที พี พี มาเพื่อที่จะสกัด อิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจและก็ทางด้านการเงินของจีนในภูมิภาค นี้นะครับน่าสนใจนะครับว่าขณะที่จีนกำลังเดินเร่งเครื่อง เพื่อที่จะพัฒนา เส้นทางสายไหม นะครับโดยที่ในชั้นแรกเนี่ยทางจีนบอกว่าน่าที่จะมีการลงทุนประมาณ เก้าแสนล้านเหรียญนะครับในการสร้าง โครงการโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เส้นทางสายไหมซึ่งจะ ผนวกเอานะครับ ภูมิภาคเอเชีย ยุโรปแอฟริกาเนี่ยเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับผ่านเส้นทาง รถยนต์เส้นทางรถไฟนะครับรวมทั้งเส้นทางทาง เรือด้วยนะครับ มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ เม็ดเงินนะครับค่อนข้างที่จะ มากมายเลยทีเดียวนะครับในการที่จะผลักดัน เส้นทางสายไหมใหม่เนี่ยให้ให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับโดยที่โครงการนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ จะครอบคลุมถึงหกสิบกว่าประเทศเลยด้วยกันนะครับทั้งในเอเชียเอเชียกลางยุโรปนะครับแอฟริกาตะวันออกกลางนะครับ เอเชียใต้นะครับรวมทั้ง Southeast Asia บ้านเรานะครับหรือว่ากลุ่มประเทศอาเซียนของบ้านเราด้วยนะครับ ในขณะที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกำลังเร่งเครื่องครับให้ จีนเนี่ยเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลก นะครับผ่านเส้นทางสายไหม ผ่านการลงทุนในเมกะโปรเจกต์ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน โครงการที่เกี่ยวข้องกับการสร้างถนนรถไฟ โครงการที่เกี่ยวข้องกับ telecom นะครับโครงการที่เกี่ยวข้องกับน้ำอะไรต่างๆทั้งหลายน่าที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับจาก โครงการเส้นทางสายไหมแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกลับมาหักดิบนะครับกลับมาหันหลังให้กับข้อตกลง Trans-Pacific Partnership ซึ่งถือกันว่าเป็นข้อตกลงที่จะเป็นคู่แข่งนะครับกับเส้นทางสายไหมเพราะว่าอย่างน้อยสหรัฐสามารถคุมประเทศกลุ่มประเทศที่อยู่ในภูมิภาคนี้ได้นะครับเพราะว่าสมาชิก ของ ที พี พี มีอย่าง เกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับ มีชิลีนะครับมีแคนาดา นะครับมีสหรัฐนะครับมี ในภูมิภาค อาเซียนบ้านเราเนี่ยมีเวียดนามมีบรูไนนะครับมีสิงคโปร์รวมทั้งมีมาเลเซียด้วยนะครับแต่ ที พี พี เนี่ยถือว่าตอนนี้ก็ต้อง ล้มเหลวไปนะครับแล้วก็ต้องพับไปนะครับเนื่องจากนโยบายที่ ยูเทิร์นอย่างกระทันหันนะครับของโดนัลด์ทรัมป์นะครับทำให้ เวทีฟอรัมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น World Economic Forum ทุกฟอรัมนะครับ เอเปกเองก็ตามเนี่ยมีการตั้งคำถามว่าถ้าสหรัฐไม่พร้อม ที่จะเป็นผู้นำโลกทางด้านโลกทางด้านการค้าโลกเสรีต่อไปแล้วใครล่ะจะมาเป็นผู้นำนะครับ แล้วเราก็เห็นในหลายโอกาสในเรื่องหลายโอกาสเลยที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย ได้ก้าวออกมาแล้วก็ประกาศว่าจีนเนี่ยพร้อม นะครับที่จะเป็นผู้นำการค้าโลกเสรีถึงแม้ว่าจีนอาจจะไม่พร้อมเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ก็พร้อมนะครับที่จะก้าวออกมานะครับ รับบทบาทที่ น่า ท้าทายนี้ครับ จะเห็นได้ว่าช่วงที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยจัดประชุม One Belt One Road นะครับแล้วว่าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นนะครับ ปรากฏว่า ตัวแทนของสหรัฐที่ไปร่วมประชุมด้วย เป็นตัวแทนระดับที่ ธรรมดามากๆเลยนะครับไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ชั้นสูงเพราะว่าทรัมป์เนี่ยไม่ให้ความสำคัญ นะครับทางสหภาพยุโรปเนี่ยมีการออกข่าวมาว่าโครงการเส้นทางสายไหมจะมีความโปร่งใสไหมนะจะ มีการ ตรวจสอบให้ได้มาตรฐานเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าครับทางญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ส่งเจ้าหน้าที่ระดับที่ไม่ได้สำคัญนักเข้าร่วมนะครับส่วนอินเดียเองก็ถึงกับเกือบจะบอยคอตเลยทีเดียวเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอินเดียเนี่ยออกมาบอกว่าให้อินเดียเข้าร่วมเส้นทางสายไหมได้อย่างไรต่อเพราะว่า ทางจีนกับปากีสถานนี่มีการร่วมมือกันในการสร้างถนนนะครับเชื่อมโยงจากจีนเข้ามายังปากีสถานนะครับซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจระเบียงระเบียงเศรษฐกิจจีนปากีสถานตั้งขึ้นมาเฉพาะเลยนะครับและก็ เราทราบกันดีนะครับว่าปากีสถานเนี่ยมีปัญหากับอินเดียในเรื่องเขตแดนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแคว้นแคชเมียร์นะครับ ซึ่งทำให้จีนเนี่ยทำให้อินเดียกับปากีสถานเนี่ยในอดีตมีการรบคู่กันนะครับเพื่อจะแย่งดินแดนกัน ทีนี้พอจีนเนี่ยมา สนับสนุนปากีสถานในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานถนนอย่างนี้เนี่ยทำให้อินเดียมองว่าทางจีนอาจจะไม่เคารพนะครับอำนาจอธิปไตยของอินเดียเพราะว่าอินเดียยังคงมีปัญหากับทางด้านปากีสถานในเรื่อง เขตแดนที่ตรงบริเวณแคชเมียร์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเองสรุปเห็นได้ว่ามีห้ากลุ่ม มี มีสี่กลุ่มสำคัญสำคัญนะครับที่ไม่เห็นคล้อย ด้วยกับเส้นทางสายไหมใหม่ ของจีนนะครับก็คือสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป อินเดียรวมทั้ง ญี่ปุ่นด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผู้นำขององค์กรระหว่างประเทศที่สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็น กองทุนการเงินระหว่างประเทศ World Bank นะครับ เอ ดี บี หรือว่า ยู เอ็น เนี่ยต่างก็มาร่วมนะครับเป็นสักขีพยานนะครับโดยที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยประกาศเลยนะครับว่าจีนพร้อมลงทุนประเดิมเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านนะครับในโครงโครงการเส้นทางสายไหมเพื่อที่จะผลักดันนะครับให้โครงการนี้เกิดจริงๆ ให้มีความเชื่อมั่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเองในภาพรวมนะครับในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์จะเห็นได้ว่าจีนกำลังช่วงชิงความได้เปรียบ นะครับในขณะที่ยุโรปอ่อนแอ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยหันหลังให้กับโลกาภิวัตน์ในขณะที่ญี่ปุ่นยังคงมีปัญหาคาราคาซังกับปัญหาเศรษฐกิจของตัวเองเนี่ยจีนเนี่ยจึงถือโอกาสนะครับใช้เส้นทางสายไหมเนี่ยเพื่อที่จะผลักดันให้ตัวเองเนี่ยก้าวเป็นผู้นำของโลกนะครับ ทางหนังสือพิมพ์ The Financial Times เนี่ยมีการตั้งคำถามนะครับซึ่งฝรั่งเนี่ยก็ มีการมองโครงการเส้นทางสายไหมในแง่ลบนะครับโดยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจีนเนี่ย ตั้ง หรือว่าคิด โครงการเส้นทางสายไหมใหม่ขึ้นมาเพื่อจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภายในของตัวเองหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าโครงการนี้เกิดขึ้น จีนก็สามารถที่จะส่งออก ส่วนเกินของกำลังการผลิตของตัวเองออกไปข้างนอกนะครับ ส่วนเกินของกำลังการผลิตนี้ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท ที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะครับ ต่างๆทั้งหลายเนี่ยออกไปข้างนอกนะครับในขณะที่จีนเนี่ยมีปัญหาอย่างที่บอกนะครับทางด้านการเงินมีปัญหาเรื่องทางด้าน กำลังการผลิตส่วนเกินของอุตสาหกรรมหนักต่างๆทั้งหลายนะครับพอมีโครงการนี้ก็ทำให้จีนเนี่ยสามารถส่งออกไปได้แต่มาตรฐานเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่านั้นก็เป็นอีกเอ่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่ทาง ฝรั่งเนี่ยในการตั้งคำถามแล้วก็คลางแคลงใจซึ่งจีนก็คงจะต้อง รับคำท้าหรือว่าต้องแสดงความจริงใจหรือว่าต้อง ดันโครงการนี้ให้ได้นะครับ ส่วนนโยบายของอาเซียน จะเป็นอย่างไรต่อโครงการเส้นทางสายไหมใหม่เนี่ยก็ น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า อาเซียนเนี่ยก็มีพรมแดนติดกับจีนนะครับอาเซียนกับจีน ก็เป็น dialogue partner กันคู่เจรจาความสัมพันธ์กันมาถึง ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียวนะครับครบรอบกัน พอดี จีนเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญของอาเซียนนะครับมีการค้าขายกันระหว่างนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย อาเซียนในช่วงแรกๆเนี่ยจะเน้นการส่งออกไปยังตลาดสหรัฐอเมริกาส่งออกไปยัง ยุโรปนะครับโดยที่อาเซียนเนี่ยมีการเปิดประเทศนะครับให้ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาลงทุนอาเซียนเนี่ยกลายเป็นฐานผลิตของญี่ปุ่นนะครับต่อมาเนี่ยหลังจากที่จีนเนี่ยมีค่อยๆพังงามีเศรษฐกิจดีขึ้นมีส่วนร่วมในการผลิตดีขึ้นเนี่ย ทำให้อาเซียนเนี่ยกลับเข้ามาค้าขายกับทางด้านจีนมากยิ่งขึ้นตอนนี้ถือว่าจีนเป็นคู่ค้าที่สำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับ อาเซียนนะครับโดยเฉพาะยิ่งไทยเองก็มีการค้าขายกับจีนเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของการค้าทั้งหมดนะครับ รวมทั้งในขณะนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวของจีนก็มา เที่ยวเมืองไทยมากเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะครับแปดล้านคนเลยทีเดียวทำให้รายได้การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากจีนนะครับ คำถามสำหรับอาเซียนคือว่าอาเซียนต้องการเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายไหม จะต้องการที่จะร่วมขบวนคาราวานเส้นทางสายไหมกับจีนหรือว่าจะรีรีรอหรือว่าจะรออาจจะตกขบวนก็ได้นะครับเพราะว่าสิ่งนี้คือ The Global Times นะครับหนังสือพิมพ์ทับลอยของจีนเนี่ยตั้งคำถามกับอินเดียว่าถ้าอินเดียไม่เข้ามาร่วมแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยอาจจะเสียประโยชน์ก็ได้เพราะว่าเส้นทางสายไหมไม่ใช่เป็นโครงการธรรมดานะครับแต่จะเป็นโครงการระดับโลกเลยทีเดียวที่จะ ผลักดันผนวกเอา เขตการค้าของโลกนะครับ หรือว่ารวมเอาทั้งทวีปสามทวีปสำคัญของโลกไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปแอฟริกาเข้าด้วยกันนะครับ อาเซียนแน่นอนนะครับไม่ต้องการตกขบวนนะครับผู้นำอาเซียนรวมทั้งคณะรัฐมนตรีบุคคลที่สำคัญต่างๆทั้งหลายได้เข้าร่วมงานประชุม summit เส้นทางสายไหมใหม่นะครับที่กรุงปักกิ่งอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ โดยที่ บางประเทศของอาเซียนตอนนี้เหยียบเรือสองแคมก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเวียดนาม สิงคโปร์บรูไนมาเลเซียเนี่ยตอนนี้ก็พยายาม ไปเกี่ยวกับทางด้าน ที พี พี ถึงแม้ว่า ที พี พี จะตกกระป๋องไปแล้วก็ญี่ปุ่นพยายามที่จะรื้อฟื้นนะครับในการประชุมอย่างไม่เป็นทางการที่กรุงฮานอย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับญี่ปุ่นต้องการเป็นตัวตั้งตัวตีฟื้นรื้อฟื้น ที พี พี ถึงแม้ว่าจะไม่มีอเมริกาเข้าร่วมก็ตามแต่เกรงกลัวว่าถ้าหากว่าไม่ จับเอา ที พี พี ให้อยู่ ถ้าจีนเนี่ยเร่งสร้างโครงการเส้นทางสายไหมแล้วจะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยถูกทอดทิ้งก็ได้ บางประเทศของอาเซียนเห็นว่าขาข้างหนึ่งอยู่ ที พี พี ขาข้างหนึ่งอยู่ในเส้นทางสายไหมก็อาจจะเป็นการดีนะครับแต่ส่วนประเทศไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยกับโครงการ ที พี พี นะครับเพราะว่าเป็นการเปิดเสรีที่ ให้อำนาจกับบริษัทมากจนเกินไปและเกรงกลัวว่าจะกระทบต่ออุตสาหกรรม บ้านเราครับ นี้ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ เราเอาสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ทางด้านการเงิน ล่าสุดของจีนและ ทางแก้ของจีนนะครับโดยการผ่านเส้นทางสายไหมเพื่อจะให้จีนพังงาดเป็นมหาอำนาจ ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทางด้านเศรษฐกิจครับ สำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดิมทางวิทยุข่าว เก้าสิบจุดห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย